Contact! 2 o'clock!
แนวหน้าจะเป็นประวัติศาสตร์ สงครามโหมกระหน่ำทุกพื้นที่ นี่คือเวลาของวีรบุรุษ เวลาของตำนาน
Drop it! Soap?
Price? This belongs to you, sir.
ถึงเวลาปฏิบัติภารกิจ ภารกิจรอบเลน บุกทะลวง หลบหนีจากพื้นที่ของศัตรู การจู่โจมจากทุกทิศทาง
He's gonna get away!
Break's over. Let's go.
Large numbers of hostiles are converging on your position.
คุณเท่านั้นที่จะผ่านมันไปได้
Hang on! Light 'em up!
อีกครั้งกับเนื้อเรื่องสุดเข้มข้นฉบับใหม่อย่างเต็มรูปแบบ Call of Duty Modern Warfare 2
Actual, I got a situation here.
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของตำนาน ไปพร้อมกัน
Stay frosty, yeah?